ถ้าคุณมีศรัทธา แม้แต่ขี้หมายังมีฤทธิ์ ได้บุญมากหรือบุญน้อยบ่สำคัญดอก สำคัญว่าที่เก็บบุญของคุณนั้น เก็บบุญอยู่บ่ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้จะขอพาทุกท่านมารับฟังตำนานเรื่องเล่า ของหลวงปู่หาสุภโร หรือหลวงปู่ไดโนเสาร์ ขอเชิญรับฟังครับ ครั้งหนึ่ง มีญาติโยมได้ถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ ตะกรุดของหลวงปู่ดีด้านไหนครับ หลวงปู่ก็ตอบว่า ดีหมดแหละ ขึ้นชื่อว่าวัตถุมงคล ดีหมดแหละ ดีกว่าวัตถุอัปมงคล โยมเลยถามต่อ แล้วทำอย่างไรถึงจะรู้ว่า วัตถุมงคลอันนี้ดีครับ หลวงปู่ตอบ เชื่อหรือไม่ คุณเชื่อหรือไม่ ถ้าคุณเชื่อว่ามันดี คุณมีศรัทธา แม้แต่ขี้หมายังมีฤทธิ์เลย ถ้าคุณไม่มีศรัทธา แม้จะลอยลงมาจากฟากฟ้าก็ช่วยคุณไม่ได้ เหมือนโทรศัพท์ไปไม่มีใครรับ คุยกันก็ไม่ได้ เขาโทรมาก็รับไม่ได้ คุยกันไม่ได้ มันต้องประกอบกันนะ หาว่าแต่ของไม่ดี ของนี้ไม่ดี เจ้าของไม่ดี ก็ไม่ว่า ครั้งหนึ่ง โยมได้ถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่เจ้าขา ดีใจเหลือเกิน ที่ได้มาทำบุญกับหลวงปู่ ได้ทำบุญกับพระสุปฏิปันโน หลวงปู่ก็ตอบ อือ โยมก็ถามต่อไปว่า ไปทำบุญที่ไหน ก็ไม่สุขใจเท่ากับทำบุญกับหลวงปู่ เย็นกาย เย็นใจ ได้บุญเยอะ หลวงปู่ท่านจึงสอนว่า ทำบุญที่ไหนก็ดีหมดนั่นแหละ ได้บุญหมดนั่นแหละ ติแต่ว่าทำบุญกับวัดนั้น วัดนี้กับพระนี้ เหมือนจะได้บุญน้อย ทำบุญกับวัดนั้นจะได้บุญมาก ได้บุญมากหรือบุญน้อยบ่สำคัญดอก สำคัญว่า ที่เก็บบุญของคุณนั้น เก็บบุญอยู่หรือเปล่า ที่เก็บบุญมันเก็บบ่อยู่ ก็เที่ยวทำบุญไปมันก็ไหลออก จำไว้เด้อ เก็บบุญไว้ในใจ อย่าให้ไหลออกทางตาหูจมูก ลิ้น กายเด้อ รักษาใจให้สะอาด บุญเราจะได้สะอาดไปด้วย ทำบุญอยู่ในใจเด้อ ครั้งหนึ่งมีโยมอุปถากท่านหนึ่งได้ถามว่า ขอโอกาสครับผม หลวงปู่ตอบ อืม โยมได้ถามต่อว่า มื้อนี้เลขดีครับ หลวงปู่เลยถามว่า เลขดีจังได โยมก็ได้ตอบว่า มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสี่ พศห้าหก ครับผม เลขดี เลขเรียงกัน สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ หลวงปู่ตอบ และสอนว่า ฮึฮึ อย่าไปติดข้องกับเวลาเด้อ เกิดเป็นคนอย่าอาศัยฤกษ์ดี คนเลิกดีมีแต่เสื่อมเสีย อย่าเป็นคนคอยแต่ฤกษ์ ให้เป็นคนเริ่มดี อย่าเลิกดี เข้าใจบ่ เริ่มดี เริ่มมันทุกเมื่อ อย่าคอยโอกาสเวลา เวลามันก็แล่นไปของมัน ถ้าจะถามือนั่นมือนี่ ก็มีแต่เลิกดี บ่ได้เริ่มจักเถื่อ เท่านั้นแล้ว ครั้งหนึ่ง หลวงปู่เห็นญาติโยมมากันหลายคน หลวงปู่จึงได้ถามว่า พากันมาแต่ไสล่ะพ่อออก โยมจึงได้ตอบว่า มาแต่คำม่วนครับ หลวงปู่ว่า พากันมาหยังล่ะ โยมก็ตอบ พากันมากราบหลวงปู่นี่แหละครับ มาขอบารมีหลวงปู่ หลวงปู่ตอบ อืม ดี โยมเลยถามต่อว่า อ่า หลวงตาครับ ใกล้สิ้นเดือนแล้ว บ่มีตัวดีจักตัวในบ่ หลวงปู่ก็เลยตอบว่า หยังล่ะตัวดี จะมาขอตัวดี โตเจ้าของบ่ดีบ่ โยมก็ตอบว่า บ่แม่นขะน้อย อยากได้ตัวดีๆจักสามตัวครับ หลวงปู่ก็เลยตอบและก็สอนว่า โอ้ พ่อออก มาวัดมาขอเลข สัมมาเขกหัวพระ มาวัดมาหาหวย สัมเอาความซวยมาให้พระ วัดนี้บ่มีเลขดีให้ดอก อยากได้ไปฝันเอาเด้อ เบิ่งใจเจ้าของนั่น เบิ่งดีๆสิได้โตดี บ่เข้าใจโต แม่นได้หยังไปก็บ่ดี ใจมันอยากให้เป็นสุข ใจที่ทุกข์คือใจอยากได้ บุญบ่เฮ็ด วาสนาบ่มีก็บ่ส่ง กุศลบ่สั่งสม มันสิออกดอกออกผล มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกพ่อออก อย่าได้ไปหาโตดีหม่องอื่นเลย คนที่หาโตดี แสดงว่าโตเจ้าของบ่ดี เฮ็ดโตเจ้าของให้ดี อิหยังมันก็ดี เข้าใจบ่ เย็นวันหนึ่ง มีโยมมาจากกรุงเทพ เดินทางมากราบหลวงปู่ที่วัด และกราบเรียนถามถึงความรู้ความเห็นในธรรมของเธอ หลวงปู่เจ้าขา โยมว่าโยมได้ฌานสี่ฌาน หลวงปู่ตอบ อืม ดี อนุโมทนา หลวงปู่เจ้าขา จิตโยมใส เจ้าค่ะหลวงปู่ หลวงปู่ก็ตอบว่า ดี ใส โยมผู้นั้นก็ถามต่ออีกว่า ตอนนี้โยมรู้สึกตัวว่า โยมตัดไปได้สองขั้นแล้วเจ้าค่ะ หลวงปู่ก็ตอบว่า อืม ดี โยมก็ถามอีกว่า หลวงปู่เจ้าขา ทำอย่างไรถึงจะบรรลุถึงขั้นสามได้เจ้าค่ะ หลวงปู่จึงตอบและสอนว่า การบรรลุนั้น มันบ่ยากดอก มันยากที่ตัวอัตตานี่ หากคุณยังนินทา คนอื่นเห็นว่าเขาเลว เราดี ยังเห็นว่าเราบรรลุขั้นนั้นขั้นนี้ ได้ฌานอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ตัวอัตตาแท้ การแสวงหานั่นนะ ตัวที่คุณต้องละ อย่าได้ไปอยากได้ขั้นนั้นขั้นนี้ ฌานนั้นฌานนี้เลย แค่ตัดความเห็นแก่ตัวออก ตัดตัวอัตตาออกได้ ตัดตัวแบ่งเขาแบ่งเรา ตัวกูดีเขาเลว กูสูงเขาต่ำออกเสีย คุณก็บรรลุแล้ว ครั้งหนึ่ง มีคณะมาจากกรุงเทพ มาเที่ยวกราบไหว้ครูบาอาจารย์ แล้วขอพักที่วัด พอตื่นเช้าจึงได้ถวายภัตตาหารเช้า และกราบลาเดินทางต่อไป ก่อนจาก หลวงปู่เลยเทศนาให้ฟังว่า การเห็นสมณะผู้สงบ เป็นอุดมมงคล มากราบมาไหว้ครูบาอาจารย์ มันก็ดีอยู่ เที่ยวหากราบวัดนั้นวัดนี้ ทำบุญนอนวัดนั้นวัดนี้ มันก็ดีอยู่ แต่อย่าลืมครูบาอาจารย์ใกล้ตัว ครูบาอาจารย์ในตัว อย่าลืมครูบาอาจารย์ใกล้ตัวคือพ่อแม่ ท่านเป็นครูบาอาจารย์คนแรก ครูบาอาจารย์ในตัวยังไม่อุปถาก ยังกินข้าวไม่อิ่ม อย่าไปเที่ยวอุปถากครูบาอาจารย์ข้างนอก ครูบาอาจารย์ในตัวคือเจ้านั่นแหละ สมถะคือผู้สงบ ความสงบในตัวหาให้มันเจอ เมื่อเจอแล้ว นั่นแหละคือสมถะ ครั้งหนึ่ง โยมผู้หนึ่งได้ถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่เจ้าขา โยมจะทำการค้า ทำยังไงจะรวยเจ้าคะ หลวงปู่ตอบว่า